สวยครับสวย สวยทุกผู้ทุกคนเลย โอ้ยอย่ากดเลย สวยครับสวย
เป็นบรรยากาศ งานบุญกฐินวัดศรีสว่างบ้านเหล่าล้อมครับ บ้านเหล่าล้อมก่อน นางฟ้อนนางรำที่ถึงพิธีแห่กองกฐินครับ พากันถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับบรรยากาศของงาน บุญกฐินครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยกันมาร่วมงานทำบุญครับ อันนี้เป็นโรงทานครับโรงทานของ พี่น้อง บ้านเหล่าล้อมเฮานี่แหละครับ กับบ้านเหล่าล้อมแน่บ้านใกล้เคียงแน่มาร่วมกัน ลงทานครับ เป็นโรงทานสายบุญครับพี่น้อง <laughs> ครับ เป็นบรรยากาศภายในงานครับตอนเช้าๆหลังจากพระเพิ่นฉัน จังหันแล้วก็ญาติโยมรอสิแห่ กฐินครับ รอแห่กฐิน กับรอ ประธานเพิ่นมาจาก ฉะเชิงเทราครับ รอท่านผู้มีเกียรติมาร่วมการร่วมงาน ผู้อยู่บ้านไกลครับผู้อยู่บ้านไกลก็ต้องรอก่อนครับ
บรรยากาศภายในครับพี่น้อง
บรรยากาศ ภายในศาลาครับ
บรรยากาศแต่บุญกฐินบ้าน ไม่เกี่ยวครับวัดศรีสว่างครับพี่น้องครับ กำลังสิเตรียมแห่ครับ ครับ ทอดกฐิน บรรยากาศ หลายผู้หลายคน โอ้โห กำลังเตรียมตัว
สวยสวย
เจ้าหันข้าง หันข้างนี่บอกหันข้าง หันข้างที่แม่เพิ่น
เพื่อสิได้ฟ้อนในไล่ไทยดอกเพื่อสิได้ฟ้อน ป้าเจ้า ผู้งามก็โง่ไปอยู่กลางบัดนี้ เอาคลิปแล้วครับ ขอจะแก้วนะครับ ขอบคุณครับผมครับ จัดเตรียมสาวหน่อยรีบโกง <laughs> โอ้ยเสริมสวยเสริมสวย
กำลังจัดเตรียมต้น สิไปแห่ครับพี่น้อง เริ่มตะเตรียม เงินที่เพิ่น เอามาหมู่เอามาทานนำหลังก็เริ่มสิมามัดใส่ต้น เดียวกันเตรียมตัวสิแห่ครับ ผู้ใจบุญสุนทานเอามาหมู่มาทานนำครับเพื่อทำบุญกฐิน เป็นบรรยากาศบุญกฐินบ้าน วัดศรีสว่างครับวัดศรีสว่าง บ้านเหล่าล้อมครับ ตำบลนาสีนวนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง เป็นกฐินแรกๆครับ
คุณ
แรกของปีครับ
บรร พบบรรทัดแก่นไพบูลย์นะครับพร้อม
ท่าน ประธานมาจากฉะเชิงเทรากำลัง
ทีมงาน นะครับที่
มาฮอดมาถึงครับ
เป็นเจ้าภาพนะครับ
ท่าน
กฐิน
ผู้ใหญ่บ้าน
ของวัดศรีสว่างนะครับบ้านเหล่าล้อม
ฟ้านนรินทร์กำลังกล่าวต้อนรับ
นะครับในมื้อนี้
ผู้เพิ่นมาร่วมงานจากทางไกลครับพี่น้อง
ครับบัดนี้ก็ สายพอสมควรนะครับ9 โมงประมาณ5 นาทีนะครับเวลา
หลังจากนั้นก็สิเริ่ม แห่ ร รอบวัดจัก
นะครับ
สามรอบก็จั่งสิได้มาถวาย
ต่อไปนะครับ จะเป็นการ
ต้นครับ
รำนะครับของนางรำนะครับ ทีมงาน สาวเรือหน่อยหรือสาวหินโขงเราจือ นะครับ เชิญทาง ท่านสมัยครับ จากตัวทีมงานนะครับ เข้าสู่เวที นะครับ
ก่อนสาวน้อยริมโขงสิรำก็มี คู่แข่งของสาวน้อยริมโขงครับ
ท่าเต้น
ตัวแทน <laughs> ตัวแทนหมู่บ้านครับพี่น้อง ออกมาเปิดงานก่อนครับ
เอาจบเจือจบเจือจบเจือถ่ายคลิปได้เนี่ยนะ ท่าได้ดิท่า หนุมานถวายแหวน คู่แข่งสาวน้อยริมโขงครับ <laughs>